อยู่ไม่ได้ก็อย่าอยู่อย่างที่ดิฉันพูดนั่นแหละ อย่างที่ดิฉันพูดว่ามันไม่มีหรอกนะดิฉันไม่ได้พาดพิงถึงกรณีไหนนะแต่ดิฉันโพสต์เนาะ ดิฉันบอกว่ามันไม่มีหรอกว่าครับที่อยู่ได้ครับใจก็ต้องอยู่เพราะเงินอยู่ทำหาอะไร อยู่ทำหาอะไรอยู่ไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่สิ แต่ให้มั่นใจว่าเรามีทางเลือกเรามีความสามารถเรามี ความรู้ เรามีความรู้เรามีความสามารถ ไม่จำเป็นจะมาบอกว่าครับที่อยู่ได้ครับใจก็ต้องอยู่เพราะเงินกูจะอยู่ทำหาอะไรที่อื่นไม่มีเงินนึงไง <laughs> ครับใจก็ไม่ต้องอยู่ไปที่อื่น ไปที่อื่น ไปที่อื่น อยู่ไม่ได้ก็ไปที่อื่นค่ะ นะเอาความรู้เอาความสามารถที่มีไปแลกเงินที่อื่น มันไม่มีหรอกที่ที่เดียวที่เราอยู่เราจะต้องทนอยู่จนตายมันไม่มีหรอกถ้าเรามั่นใจว่าเราเป็นคนมีความรู้เป็นคนมีความสามารถอยู่ที่ไหนก็ได้อุ้ยขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะ ขอบคุณส่งให้เยอะมากไปที่อื่นค่ะ เอาความรู้ความสามารถไปแลกเงินที่อื่นมันไม่ใช่ว่ามีแต่ที่ที่อยู่แล้วครับใจที่ไหนล่ะที่มันมีเงินให้เราที่อื่นเขาก็พร้อมจ้างเรา ที่จ้างงานมันมีตั้งเยอะแยะค่ะเพียงแต่ว่าเราอย่าไปปิดกั้นตัวเองอย่าไปคิดว่าเราถ้าไม่อยู่ที่ตรงนี้แล้วเราไปไม่รอดหรอกอย่าไปคิดแบบนั้นหลายคนคิดเพราะว่ามันอยู่ใน safe zone นานๆแล้วมันรู้สึกว่ามันสบายแล้วไง มันสบายแล้วหลายคนกลัวการเริ่มต้นใหม่ หลายคนกลัวการนับหนึ่งแต่ถ้าได้ทำจริงๆอ่ะชีวิตมันเอาตัวรอดได้ เชื่อดิฉันเถอะดิฉันน่ะออกจาก safe zone มาหลายครั้งแล้วนะ ตั้งแต่สึกมาก็ครั้งหนึ่งและอีกครั้งหนึ่งก็แบบตัดสินใจบอกอ้าวแล้วเราไม่มีความสุขแล้วเราทำงาน ตรงไหนแล้วไม่มีความสุขแล้วเราคิดว่าถ้าเราไปต่อแล้วเรามีงานอื่นที่เราทำได้ ต่อให้มันจะไม่เหมือนเดิมชื่อเสียงอาจจะลดลงคนรู้จัก ไม่ได้มากขึ้นแต่มันไปได้มันอยู่ได้ก็ไปเถอะไปเรียนรู้ไปทำเอาคนเราอะเอาที่สบายใจอย่าเอาสุขภาพจิตไปแลกกับคำว่า คับใจก็ต้องอยู่ เอาสุขภาพจิตไปแลกกับเงินมันไม่ได้คุ้มนะเอาสุขภาพจิตไปแลกกับเงิน นะอยู่จนหลายคนเป็นซึมเศร้าเป็นอะไรก็เพราะแบบนี้แหละเอาสุขภาพจิตไปแลกกับเงิน อยู่ในที่ที่คนมันไม่ได้เป็นมิตรกับเรา อยู่ใกล้คนเนี่ย สองคนสองประเภทควรหนีให้ไกลเลยก็คือ คนที่มันเฝ้าจับผิดกับขี้ริษยาอย่าไปอยู่ใกล้มัน อยู่ตรงไหนแล้วมีแต่จ้องจับผิดหรือไม่ริษยาเราอย่างเงี้ยอย่าไปอยู่ไม่ต้องอยู่ไปอยู่ไกลๆ อยู่ไกลๆคนพวกนี้ค่ะอยู่ไปแล้วมันเสียสุขภาพจิตอันนี้ไม่ได้พูดถึงเคสไหนนะพูดถึงแบบรวมๆมันใช้ได้กับทุกคนจริงๆอยู่ไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่ค่ะไปที่อื่น ทำไมอ่ะ คนเรามันจะตายเพราะว่าลาออกจากงานที่ที่หนึ่งเหรอมันไม่มีหรอกฉันไม่เชื่อหรอก โดยที่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องเอาตัวรอดได้อยู่ดีเราก็ต้องดิ้นรนต่อให้เราต้องดิ้นรนกระเสือกกระสนเดี๋ยวมันก็จะได้ที่ทางที่มันดีกับเราเองนั่นแหละ นะ ขอให้แค่ว่าเราเป็นคนแบบว่าทำอะไรแบบ จริงใจจริงจังอะไรอย่างนี้อย่าเป็นคนเหลาะแหละก็แล้วกันเพราะว่ามันก็มีคนบางประเภทที่แบบ เป็นคนเหลาะแหละเอาทำอะไรก็ไม่เอาจริงเอาจังสักอย่างแล้วก็ไปโทษว่า เป็นเพราะว่าอยู่ตรงนั้นไม่ดีอยู่ตรงนี้ไม่ดีก็ต้องมองตัวเราเหมือนกันด้วยนะบางเคสก็ไม่ใช่ว่าโทษแต่ว่าที่ที่ตัวเองอยู่ก็ต้องดูตัวเราด้วยว่าเราจริงจังไหม เอาจริงเอาจังเอาหรือเปล่าหรือว่าเราเหลาะแหละก็ว่าไป